เลยสวยเลยบ่ได้เอามาเลย
ใส่รถจักรมานะ
แม่น สองเทื่อละเปลี่ยนอันมื้อหนึงน่ะสองเทื่อเปลี่ยนใส่นะ
เป็นยางดอกโลด
ยานออกนะ
บ่บัดแล้วเวเบิ่งมันมีลวดเขาดึงลวดเอาให้บัดนี้
บ่ดึงนิดเนาะ
แม่นเฮาไปห้านธรรมดาห้านอื่นล่ะ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุสุคนเด้อ มาพบมาพ้อกันกับซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาอีกแล้วอีเนาะมาพ้อกันตอนนี้ก็สิเข้าไปทางเฮือนสะฝน อ้าเด้อ มื้อนี้แดดเด้อมื้อนี้ อ่าเจ็บตาสาวบุญก็ได้เนาะ เมื่อวานนี้มันเจ็บหัวมื้อนี้ก็เลยเจ็บตาแบบว่า แสบตานะเดียวไปทางใดก็แบบเมินตาบ่ทั่ว อ่ะจังใดก็ สิพาพี่พาน้องเขาไปอัปเดตทางเฮือนสะพล ป้าเด้อมาบัดนี้สิแล้วเลย คือไวแท้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นเพิ่นสิเอาแล้วมานี่เลยบ่นี่ เข้าไปเบิ่งนำกัน ก่อนสิเข้าไปเบิ่งไปชมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ อ่า ทางสะพลนำนี่เด้อพี่น้องเด้อ จ้ะเข้าไปหาทางสร้างเพิ่นก่อนคือไวแท้มานี่ทีมงานสร้างนี่ อืม อ้าบ่แม่นเฮ็ดเบิดคืนบ่คืนคือแล้วไวแท้นี่ <laughs> สงสัยคืนนี่ว่าได้พากันเมื่ออยู่ <laughs> ว่ามันนี่พอสิแล้วเลย เออ พี่ เจ้าเฮ็ดเนาะเพื่อฝนบ่ตกว่าซั่น
แดดโพด
อืม เอ้ยมันแดดลมจังแห้งไว <laughs>
ยังไว้ผมเอาบ่ทันเลย
บ่ อย่างน้อยมันก็วิดดอก เด้ใกล้เลยสูงขึ้นสูงขึ้นเลย ไว้เอหลี ย่างมาพี่ก่อน หมู่บ้านนี่มาหาก็ได้อันข้างเดียวมาไม่ว่า แล้วเบิดทางนี้ อื้อหือ มื้อนี้สีเด็ดๆเด้อมื้อนี้ เรียบร้อยทางนี้ อ้าเถอะ สาบแล้วเลย ข้างนี้ เหลือแต่ฟังพี่ โอ้ โอ้ยลืมถือหมวกมานำ เห็นใส่แว่นเพราะว่าลืมถือหมวก <laughs> คือว่าบดอยู่ซะดอก แม่น อ่า ไว้เลย มีผู้ซอยน้ำแน่มานี่เนาะ ตันว่านอนบ่ เลย
ยังบ่ได้นอนอยู่เอื้อย
มานอนกับเพิ่นอยู่คนนี้
เออ อ่าอ่า
อันเอื้อยลิ้นน้ำน่ะ อืม
โอ
บางทีก็เอื้อยอยากไปลิ้นแล้วก็โสน้องให้น้องหายค่ะ
้ <laughs>
ได้บอกเอาเด้อเอาเด้อ
พี่น้องวะ
อืม ยิกน้องวะดิ <laughs> โอ้ไวเลย เพิ่นสิให้เร่งให้มานี่นะมันเนาะ สามนี่ ดึงไว้บ่อยู่แล้วสามมันนี่
เอาสิวมันเลยยัง
โอ้ยสาวกับสามต้นนึงจะเฮ็ดแค่เดียว แล้วมันนี่ก็มื้ออื่นเนาะ ทั้งเทพื้นพร้อม ทั้งพุ่นก็สองคนบ่ สองพ่อลูกแล้วอยู่พู
ไปบอกว่าอย่าขาดการเลย มีสองคน
<laughs> สองพ่อลูกแล้วอยู่
จะไปพุ่นแล้ว
อืม เออเพื่อนสองหลังนี่สูสีกันนะ เมื่อวานนี่หาก็เห็นเราได้เจ้าว่าแล้วว่าจักทางในอยู่วานห้องครัว เมื่อวานนี่ได้สองหน้าเดี๋ยวได้เฮาไปนะ
คุณภาชอบคุณชอบพาบ้านนี่แหละกัน้
โอ
นั่นแหละเป็นที่
สองคนเนาะ
สี่พา
อืม
สามสามคนกับสี่พา
อืม
สองกับสี่สามกับสี่
<laughs> เอามายอดนะ
หมดตัวนี้
ลืม
กำหนดเท่านั้นดิ
กำหนดเพิ่นเท่านั้นว่าติ ฮะ
สองคนกับสี่ สามคนกับสี่ใช
เออ่ สี่คนก็สี่คือเก่าบ่
แต่สี่คนก็เพิ่มอยู่สี่
บ่
งามแน่งามนั่น
<laughs> เราไปใส่ศพบ่นี่
เอายังเลยเรื่องสีเขียว เออเอาเขียวคนแหละ มันจะเล่นให้ไว้นะ มันจะกระตุ้นหรือวะ
<laughs> ว้าเด้อ แดดหัดเด้
เป็นบกินคาราบาว
บ่ <laughs> อ่ะมาเบิ่งน้ำตู้เย็นนะคาราบาวยังสองกับอันนี้หนึ่งอันนี้นะคิดว่ามันยังเด้ เพราะว่านี่จกไปให้อัน สร้างทางพุ่นแน่
อะไรวะ
แม่นแวะไปหาเพิ่นน้ำแน่เมื่อวานนี่สิเมื่ออะไรพ่อเพิ่นก็เลยแวะเขาเลย ว่าสิซื้อสีมาทางเฮือนน้องเมย์มื้อเช้านี่แวน ให้เขาเบิ่งยางรถให้มันหัวดุโพดเลยสวยเลยบ่ได้เอามาเลย
ใส่รถจักรมานะ
แม่น
ผมหน่อยก็
สองเทื่อละเปลี่ยน มื้อหนึงน่ะสองเทื่อเปลี่ยนใส่นะ
โอ้ยเป็นยางดอกรถ
เป็นยานอกนั้น
บ่บัดแล้วเวเบิ่งมันมีลวดเขาดึงลวดเอาให้บัดนี้
เราบดึงดีเนาะ
แม่นเฮาไปห้านธรรมดาห้านอื่นแล้วเขาเขาลูกบ่มีค่ะว่ะ มื้อนี้เขาไปห้านมันเลยได้ห้านที่เฮาซื้อนะ
ศูนย์มันเนาะ
แม่นเขาก็เลยเช็คเบิ่งให้แล้วมันมีลวดบัดนี้ เขาก็เลยดึงออกค่ะข้อมือนี่
เรียนตอนนั้นแล้วรู้
อืมลองเบิ่งบัดนี้ว่ามันสิได้จักมื้ออะนะ
มันกัดยางเพราะมันกัดกัดอะไรอะไร
อืม มื้อน่ะสองเทื่อเปลี่ยนนะเปลี่ยนอยู่บ้านอัน
โอ้มันมีลวดแทง
อืมเปลี่ยนอัน
นี่มันจะหอด
อยู่บ้านธาตุแล้วมาเปลี่ยนพ้นซิมอีก
นี่เป็นยังที่
บัดนี้ละเมื่อเปลี่ยนอยู่บ้านแล้วก็เลยอัน เขาห้องให้บัดนี้ก็ หัวอายุหักสูบไปน้ำบัดนี้นะ เช้านี่ก็เลยแวเขาไปซูนเขาเขาก็เลยเบิ่งให้โอ้มีลวดแล้วว่ะ นี่ก็
เขาสู้เหรอมั่นใจ
แม่นเพิ่นก็เลยจัดให้ดึงลวดออกค่าขอมือนี่โอ้ยสังพ่อ ผู้ที่เส้นที่หกแล้วมื้อเช้านี่ค่ะเดือนนี่นะบ่ทันได้เบิดนะ
ข้าวขอขอเบิ่งครับก็เปลี่ยนยางนอกแล้ว
ข่อยว่าสิเปลี่ยนแล้ววันนี้
เบิ่งคันเบิ่งคือว่าแล้วคันดอกยามันยังดีกะเบิ่งก่อน
ไปเช้านี่ว่าสิไปเปลี่ยนยางแล้ว เขาเลยเช็คเบิ่งให้ก่อนเขาว่ายางมันก็ยังดีแล้วว่ะ
ยางใหม่เนาะ
ยางหาก็ใช้ สี่ห้าเดือนนึงเนาะมันยังบ่ได้ลืบซ้ำ ลาเลยว่าจะฟ้าวเปลี่ยนแล้วว่าข่อยเบิ่งให้ก่อนแล้วว่ะ เราก็บ่ได้อยากขายได้เราอยากเบิ่งให้ก่อน
ยังดีอยู่
<laughs> แม่น บางห้านเขาเชื่อเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างเดียวนะ
เขาบอกเปลี่ยนแล้วกระดาษยางในนี่เขายังบอกเปลี่ยนหรอก
แม่น
มันวัวนี่เขายังเห็นมันขาดหรอก
มือเขาบอกเขาเปิดจอดให้เลยอย่างไร
อันนี้เราเลยว่าเบิ่งก้อนยางมันก็ยังใหม่อยู่เราว่าไปเบิ่งเลยลูกน้องเราเบิ่งเลยลวดมันแทง อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดตอนเช้าตอนแลงข้างนั่นจบข่าว เพื่อแต่เทพื้น โอ้คือแดดคักแถววันนี้ป๊บก่อนนะ <laughs> แดดคักแดดแน่แท้นี่ แดดคักบัดป๊บบ่ <laughs> เออ เออ เจ็บตาน้ำแสงแดดเลยเวลามองออกนี่บ้าเถอะ เรียบร้อยแล้ว สาบแล้วก็เทพื้นเทพื้นแล้วก็ติดบานก็จบ บัดเข้ามาในบัดเย็นเด้อบัดนี้มันบ่แดด อืม เรียบร้อยเบิดละ โอ้ เจ้าคักคักคัก ห่วงได้เฮือนเรามันบ่มี แต่คนอยากนอนอยู่นี่ก็ได้ได้ผู้หนึ่ง เฮือนครัวนี่
นอนได้ของสิบคนเลย
แม่นพี่น้องมาเนี่ยบ่อยากนอนพุ่นก็มานอนทั้งพี่ก็ได้
ให้แล้วผ่ากั้งในตู้มาขัน
แม่น ถ้าว่าเก็บของเฮานะ เครื่องเก็บของเฮา ป้าสอง สองข้างเลย อ่า <laughs> โก้ยว่าจัน แดดบัดนี้แดดตากซีดเนาะ
หาซื้อซีดมาตาก
<laughs> แดดตากซีดแดดเดียวนี่ แล้ว
อยู่เป๊ะ
<laughs> เดี๋ยวสิหาคุดเอาพุ่มยานางเมื่อปลูกก่อนฝนตกแล้วบัดนี้ ก็ปลูกไว้แถวอันแคมหนองสะนะแคมหัว
นี่คือบ่มียานางแท้เนาะ
บ่มีแล้วคันบ่ซื้อ เข้าป่าบ่แล้วเข้าดงเพียงค่อย บ่ได้เข้าดง มาเสียงตื่นเนาะเสียงไห้บ่แล้ว อืม อืม เพิ่นว่านยังตัวนี้
นอนนอนของห้องบ่
อืมยังบ่ออก
จะสิได้กินเลยบ่สองสามเทื่อ บ่ได้กินไป
จะมันเป็นหยังเนาะ มันแดดหัดในของน้องเมย์นะออกไปเลือดแล้วก็ยังตายยันเบิด
ตายเลย ขึ้นมาแล้วก็หยุบลง
แม่น มันแดด
วานผักกาดขึ้นได้
แดดโลกก็จะได้ยอดเตามันแล้ว
<laughs> พยานให้อยาก
แรงยานมันตก
จางยำตกข่อยเป็นให้อยากให้ตก สาบแล้วมื้อนี้คือสิแล้วเนาะมื้อนี้ ดึงไว้ก็บ่อยู่แล้วมื้อนี้
มันจะบวกเขา
อืมตอนเช้า ได้ยังข้าวเที่ยงให้เพิ่นกินมื้อนี้
ปีหมูกับสุมค่ะ
อืมเรียบร้อยแล้ว กินเรียบร้อยแล้ว
ซื้อมาเช้านี้ซื้อปีแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าตอนเช้ามันมีแบบมีขาย ของสดนะมันมีแต่เป็นตามที่สุด
อื ม ชื่อที่นี่บ่
ไปบ่ทันเลยซื้อปลามาปิ้งไปบ่ทัน
เบิดก่อนมาติ เบิดเลยได้เบิดสองสอบเลย
เลี้ยงแล้วถือกระดุกถือกบมาเลี้ยง
<laughs>
ก็อ้าง
เว้ย เว้ยของของปะนางเราอันเลี้ยงกบเราจะวันใหญ่แล้วบ่ได้จักบ่ได้ไปแต่ดนเลย
เพราะยันแต่ว่าคือไอ้มันแดดปีเมื่อกี้นี่หามันแดดแห้งกันเลยแหละ แล้วน้ำมันสิร้อนนี่ยันมันต้อง
เขา เขาโมงเด้ปะนางเรามีนั่นโมง
อากาศร้อนแล้วก็ตายอากาศหนาวก็ตาย
เจ้าว่าใหญ่เดี๋ยวมื้อนี้คันบ่ค่ำสิแวะไปส่องเบิ่งกัน ไปนี่เราอยู่เตาถ่านนะก็เลยบ่พ้อ
ตลาดแล้วคล้าย
ไปบ่พ้อเราหรือพ่อแต่ก็เลย
คุดอันนั้นเนาะคุดเป็นผงเลยก็เอา
ไปเฮ็ดคือตะลุกควายเด้ปะนางเราเลี้ยงกบ
แล้วก็เอาผักตบมาใส่
แล้วก็มีผ้ายางปูทั้งพื้นเราบ่ได้เฮ็ดเลิกออกน้ำนะ ปูผ้ายาง
บ่เลี้ยงกบกับไว้ถ่ายใส่น้ำเลี้ยงปลาดุก
อืมไปลุกแล้วก็ เพียงกลางขา
ป้าปลูกหญ้าไม่ทำผล
ปลูกได้เยี่ยมอื้อหัวเนี่ย โหดน้ำ
ปลูกได้พอได้กินนี่แหละเล็กหน่อย โอ้ทรายเรานี่สบายเนาะแบบบ่ได้ฮ้อนเนาะ โอ้
มันก็ไว้น้ำอันที่ว่าใช่บ่ได้หอนนี่
เออคือแลบคักแท้เนาะ
มันสั่งที่สุด
เออ
มันเป็นแบบ ตายแบบบ่ได้หอน
เออเออเออ
ใช่แหละอันทางไอ้รถเพิ่นยังคิดออกว่าเอาใช่บ่ได้หอนมาเลยเด้อ
แบบ เดี๋ยวเฮ็ดแต่เก่าแล้วเพิ่นบ่ได้บอกเนาะเฮาบ่จัก ทรายก็ ทรายก็ทรายแล้วแล้ว
ลื่นกันแสนเดียว
เออได้ทราย
บ่ เออของน้องเมนี่โตสิติดกระเบื้องนี่ใครอยู่ติดกระเบื้องเนาะ สาบนี่บ่ได้เลยเฮน้อยหลายซ้ำ อืม
งาม
ตำหุงพร้อมอืมแม่นแล้ว
ว่าข้างนอกเพิ่นสอนนี่สิบ่ได้ใช้
ความเพิ่นอยู่เนาะ ความเพิ่นอยู่เพิ่นยังเลยเฮ็ดโลด เออ ใช่ บัดเข่าห่มมาเย็นจุ้ยๆได้มันแดดกับเข่าห่มเด้อ <laughs> เข่าห่มมีแห้งแล้วก็ออกไหม
อะไร
เป็นได้ไดเฮ้ย ใจเฮ้ยเป็นได้ไดเจ้านะบอก เอ้ย เฮ้ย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  จ้าอี จ้าอี
น้ำตายังเต็มเบ้าอยู่
แบบเมื่อยเนาะ เวลานอนลิ้นเนี่ยเราเมื่อยแบบนี้ จื้อแม่แล้วเนาะ คนอื่นอุ้มนี่ก็จะง่ายอีกได้แบบว่าลึงมือแม่ดิมือคนอื่นสิบ่คือมือแม่ เนาะ เออ
อยู่กับผู้อื่นบางทีก็อยู่กับบ่หายได้ค่ะเห็นแม่ได้หายโลก
เออ
หายอยากให้อู้ให้
อืม ลึงมือแม่เลยดิ
บางทีตื่นเช้ามาหนึ่งเขา ตื่นเพิ่นก็หลินผู้เดียว
อืม
เวลาสิขึ้นเฮือนต้องย่อยขึ้นได้บ่ให้เพิ่นเห็นเด้คันเห็นเลยสิให้
หายน้ำ อืมบ่ คนนี้ยังอ่ะนี่ คือป้าไอ้ข่อยอยู่ผู้เดียวแล้วสิว่าแล้วเนาะ
หยุดนั้น
ของครับแต่ละมือบ่ายสองบ่ายสามคืน
เห็นคนแล้วบ่ลูกเจ้าฮะเห็นคนแล้ว
กำลัง กำลัง
อืม อันนั้นแหละเด็กน้อยจากความเพิ่นว่า ปลุกพ่อปลุกแม่
ลูกพ่อกับแม่บ่ได้นอน
รู้แล้วบ่ได้นอน
ลูกกูจักความว่าโอ้พ่อแม่นอนปลุก ยันพ่อแม่ตื่นสวย
เพื่อนกับแม่เพิ่นก็สามโมงจะได้นอนแม่เพิ่นนะ
เป็นได้ได
เพิ่นหายแล้ว
โอ้คนน้อยให้
นอนหาย
อ๋อ
อุ้มนั่นน่ะนั่นน่ะอุ้มขึ้นนี่ละ เนี่ย
บ่สบายวะ
คงลงบ่ เป็นนั่นน่ะ
กลางเว้นละนอนบ่
ติด กลางเว้นแล้วนอน
เว้นก็บ่นอนนะ
เอ้า
โอ
บ่อยู่นอนป้กติได้นอนทำนี้นะ นอนดีเพิ่นบ่นอน
นอนนะ
อืม
โอ้กำลังดูเรือรถ
แต่ดีในกลางเว้นนี่นอนก็คือละหาย
<laughs>
อันนี้แหละไข่
เนี่ยมันก็กังเว้นกันนั่นนี่เด้กังเว้นนะ เอามันจะนั่นนี่เลยไปจ้ะ
เออ เมื่อยแท้ใด
มันเป็นยังฮะมันหนักหนัก
อืม
อุ้มอุ้มแล้วเพิ่นกัน เนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดตาโคกอยู่แล้ว
อืม
มือตา นั่นบ่ได้จะนอนนี่
อืม
และนอนอยู่ค้าและนางจิกกันอยู่นะ
อืม
เรียนกันสิอยู่
<laughs>
เกินนะ
ใครอยู่พอยังเอาน้ำเนาะลางคนนี่บ่เอาน้ำได้เฮ็ดเวียกเมื่อย บ่เอา
ดำหน้าเลยจะเอาลูกเด้อคนที่ดำหน้าว่ะจ้ะโอ้ยแล้วแล้วเอาเด็กหน่อยนี่ ยังไงไปดำหน้า
<laughs> แม่นอันนี้ได้ เออเฮ็ดเฮ็ดเวียกดีกว่าได้เอาเล็กน้อยนะ
อันที่
เบี้ยมันยังไม่ได้พักผ่อน
เฮ็ดเวียกบ่ขาดจังมือก็คือสิการเอาลูก
แม่น บ่เอาลูกนี่มันต้องเทื่อเนาะ
อู้จักแนวอยู่อ่ะเนาะผู้ชาย
ข่อยเด้ตอนลูกข่อยยังน้อยโชคชัยนี่ พวกป้านี่แล้วนี่ ปึ๊ดลงก่อนรถ เขาเขาขี้ข้านเด้ข่อยผัดทั้งงัวทั้งหา แนวกินมาเฮ็ดถ่าแกงหน่อไม้หน่อตอกได้แนวกินบักคัดเพิ่นน่ะเอาร้านก็ได้แต่ร้านบัดนี้ หมู่ขึ้นมาหมู่ได้เฮ็ดกินคือเก่าแล้วก็ป๊บแล้วได้เวลาก็ลงก่อนบัดสิ เพิ่นเบิ่งเด้ อันนี้เด้สาเขาขี้ข้านเอาบ่อันนี้
ขี้คร้านและพอแห่งขี้คร้าน
ฮะ เขาขี้ข้านเอาเจ้าบ่
ถ้าตอนอันยังน้อยหั่นเออดุอยู่เพราะว่าทิ่มชะอูก็กวย
อืม
ลูกก็ได้ใจใช่ได้ตอนที่ว่าฉันไปขายเครื่องนะ
อืม
ไปจนกลับมาขายเครื่องหมดแล้วยังบ่ตื่นอยู่
อืม
พอก็กวยมาเลย
อืม
โอ้ยว่าบ่มีเวลากินนมเลยเนาะลูกข่อยนะว่า
อื
เนี่ยพอก็กวยเพิ่นก็นอน
ม
หากลางคืนก็ยังนอนคือเก่าเลย
เออ
มื้อนี้นะคันอดีนี่ยากกลางเว้นนี่นอนกลางคืนนี่
คืนแล้วตื่น
สิก นั่งอิงฟ้าแล้วก็ซิกเมน่ะก็รับค้านะซิกเลยอดี
<laughs> เพิ่นเบิ่ง พอเพิ่นยังบ่มาเลยเนาะ อืม
แก่แล้วเนี่ยก็น้องยับปากโลด
<laughs>
มือเหมือนมือเป็นเลย
เออ
เออ
กินนมแม่บ่
ตัวนุ่ม
กินนมอ่ะ อืม ว้า
ใครแต่กลางคืนแบบนี้ให้อัน
อืมคนหูเด้
คันให้นะญาติเลยคันอยู่คนเดียวแบบลูกให้กลางคืน
แม่นแล้วย่านมีแต่เสียงลูกเฮาเนาะ โอ้ก็สะอ่อนมันเด้สัตว์งามสะผลเลย ป้า มาซะเดี๋ยวไปก่อนค่อยก็ได้เด้อเฮ็ดกินให้สร้างซะเจ้าเด้อเด้อสบายดี
หัว
สบายดี
เพื่อนเขารถ
<laughs> อยากก็เบิ่งสร้างเหมือนกันโอ้จ้ะ โอ้ยโอ้ยก่อยกับเข่าห่มแล้วบัดอยากบ่อยากออกแดดแล้วบัดนี้
เมื่อมันขึ้นบัด ใส่แว่นตามือบ่ขึ้นบัด บ่ใส่เนาะ
ใส่อยู่ถอดออกกินนี่จักนี่เด้ ยันต่ำไหม <laughs> เจ็บ
ใส่แว่นมันขึ้นแหม
นี่คือคือคือฮ้อนเนาะไปเนาะ
คือว่าเมิดฝนเนี่ยติแสบตาได้คันว่าเฮาใส่แบบใครแน่
ออกเดินมันแสบ
มันแสบ
มีรถน้ำทางอย่างละ
ขี่รถน้ำทางก็ใส่บัดใส่หมวกกันน็อกมันฮ้อนเปิดขึ้นใครแน่ ใส่บัดขี่รถเนี่ย มันแดด อ้าจ้ะโอ้ยโอ้ยเลาะไปก่อนเฮากะ ว่าเด้สิปั้นแล้วบัดนี้เนาะ มาปาดน้ำเลย เออจ้ะ อ่าพี่น้องเอ้ยให้สร้างเป็นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน เฮาก็สิ ไปทางเฮือนน้องเมย์ก่อนเฮาก็ได้ อืม นี่ก็เป็นสักคน แล้ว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 แป๊บเดียว นี่ยังไปใส่ประต่างประตู อ่ะจันได้กาสำหรับคลิปนี้เนาะ ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ช่วยกันสมทบไปเทือนสักคนขอบคุณขอบคุณทางเอื้อยเนาะที่ให้น้องเป็นสะพานบุญให้ ขอบคุณขอบคุณเบอร์สุขุสุคน สำหรับคลิปนี้ก็โตมลาพาจากไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากคุณแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คือเก่าคือเดิม ไปแล้วพี่น้องพบกันในคลิปหน้าก็ขอคำว่าสบายดี